พี่น้องครับเมื่อนี้งานที่สาม งานหมอลำสมใต้บุญกฐิน
พี่น้องฟังเลย ครับ
เออ
พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งความมันมื้อนี้เออ
ช่วงนี้อยากให้พี่น้องมวนแบบเพลงแบบรับครับ
เอาจะติดตามนะ ไล่กันถึงมาเลย
คนสวน
ว้าย ย้อนเดียว
เซียวเซียวจะไปเกิดพอพอมันผล
มันอยากเป็นเจ้ากับมันเดินเจ้ากับมันเดิน กูได้ยินเสียงพูดเนี่ยพอมึงสั่งเพลงแล้วหากินใส่มึงไง
ช่วยพัดต่อ วันออกร้อง เอาตาย เอาตาย สอง ร้อง ยังยังยังแดง สาม โอ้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  ใจบางนะไม่ต้องแค่แม่ไม่ละโอแม่ไม่ละโอขอแค่ รักเอาเนี่ย เอาเที่ยว ไม่อัน ลุก ไปจะว่า เสื้อแย่นั้นบ่พอ ใจมาพอจะกวน รักไปก่อน เที่ยว เที่ยว ที่ เป็นของที่ เที่ยว จะ พวกอะไรไปเด้อ เดี๋ยว ประเทศ ใจ ตาเวลาใจ ไม่ได้ที่ว่าเรา ใส่แน่ที่จะปวด ก็ให้ได้รับนะมาปล่อย ไม่ไม่เคย อยาก ไป มายาโอ้ โอ้ แค่โอ้มาได้ อยากให้ ได้ ยังอาโตตา ตาโบย ตา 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 โก กำ ผมได้ผัวหลายคนกับมึง ว่าแต่เป็นตะกินเป็นตะมักอยู่เลย
ผมมันผมลง
เดียละปาลียิ้ม โอ้นี่ที่ป้าสวนน่ะ โอ้ พ่อจะเห็นตัวจริงนี่ล่ะป้า
นี่ล่ะว่ามันเถ่าอยังเงี้ยมาคือกัน
ไอ้ควายถามเนี่ยว่าคือกันมองใหญ่เถาที่ยัง
หน้าก็คือ หุ่นเที่ยวคือกัน หน้าคือโตนี่ล่ะไอ้ว่าเอาเถ่าอยังเงี้ยไหนมาล่ำเสียงจังซี่ บ่เห็นแล้วล่ำจังเสียแม่มาคือกันเลยไอ้ไอ้จับมือนั่นล่ะ
ลีลาอย่างมันคือไก่ไส้งอนสิเป็นภาพเนี่ย
เมื่อก็เข้มคือกัน
บ่ว่าแล้วเนาะมันสิเฮีย
วันพระผุนมามาว่าแต่วันศีลล่ะ
อ้าวบัดนี้ก่อน สิไปนามาหลังก่อนฟังศิลปินท่านอื่นๆบ่ว่าสิเป็นรุ่นบรมบคู่เนี่ยโอ้หลายท่านพี่น้องอย่าเฝ้าเมื่อเด้อนะคะคุณปีสุบัติก็เดินทางมาฮอดแล้วบ่ว่าสิเป็นหมอลำดาวจรัสฟ้านะคะ สุดยอดก็เลยทีเดียวสุดยอดหมอลำกลอนหมอลำตาลคุณพ่อจำนงนึกซ่าก็มาแล้วเนาะ บัดนี้ฟังลำลองจากบาทสะก่อนไล่น้อยนี่ละพ่อนะคะให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเอาเงินรางวัลมาให้เด้อนะคะ ให้ประสบความสำเร็จผู้รวยแล้วก็ขอรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปฮะ
อย่าว่าพอมันน่าเกลียด
โอ้เพิ่นบ่อยว่าพ่อสวน ให้ว่าไอ้สวน เอาไอ้กะไอ้กะสิ เอาละฮะนี่ สมาดีใจเด้เช้าเฮานอเท่าแก่ ทางพ่อแม่พี่น้องสะพองเท่านุ่มกะน้องความได้ญาติพี่น้องพี่น้องพี่น้องสตาทานผู้ทำทานการกุศลของเงามวลดีกะข้าวนี่มีผู้มาท่านให้สมใจผู้สู้อย่างฉันสิได้เป่าอ่างแถมตายสิส่งน้ำแถมยาตายซ้ำเข้ามาใส่สมใจเด้อพอเด้อขอให้สาธาไทย จงใส่ใจเอาไว้สันสิแถมบ่ในประสบใส่โชคใหญ่ขอให้ลูลาไปคือกาตาภะคะมาต่อไปนี้ต่อไปนี้สิได้ก้าวพระคาถา ว่ายถาบาลีก็จงฟังตั้งนี้จังได้มีบทพอว่าฟังสิได้ ว่า ว่ายถาวลิวหาปลาปุริปุเลนตีสากะลังไงลังมากะเต็มอันอันว่าจนละตันกวงสมุทโธท่านใหญ่มีน้ำไหลลังเต่าเต็มเต่ากลางมาแม่นสีใหญ่ต่อฟ้าเนียนอังเป็นทะเลเอบะมี ว่าอิโตทินัง กะดังทานของเจ้าขอให้ไหลมาเข้าพร้อมกัน อัน ใหญ่ แม่ใหญ่เอ๋ยทานพอไหนแม่นสีเล็กสีน้อยผสมน้อยเจ้าใหญ่หลวงคือแม่น้ำใหญ่กว้างอาศัยหมู่น้ำตาลไหลมานั่งกลางเต็มไปได้ศรัทธาไทยเข้านี่มีบุญหน่วยดังอิทธิตังปฏิตังตุมหัง จิปะเมวาสมิสตุไอลูมาผสมแมงท่านของแมงเงินแก้วแนวใดอย่าเกินขาดขอให้สมมาตรมุ่งมาโนแก้วเจ้าสู่ อัน
นี่ล่ะ ฝากซ่องนะเด้อ
ต้องยังล่ะ
ซ่องหล่าสวนแอวซิ่ง
โอ้ฝากในเด้อค่ะฝากส่องคุณพี่สวนแอวซิ่งในเด้อป้าจังไดหาผัวเขา จักน้อยนี่แหละค่ะแถมพรอีเมลแล้ว บ่ตัวค่ะบ่ตัวว้าย ถ้าว่าเป็นตายาน หาผัวเขาเอาเดี๋ยวนี้ โอ้ จากยายจากยายแหลมบ้านน้องต่อติ วังต่อโอ้ ฮักผัวเขา คนอย่างว่าเป็นตาฮักเลย เอามาคือหมอแค้นสวนเดี๋ยวหมอแค้นคุณพี่สวนเดี๋ยว
อยู่คนละบ้าน ขอเสียงบ้านวังต่อเด้อ อยู่ทางใดบ่มีเงินได้ทางไหนยืมเด้อบ่มีมาเอาพี่ โอ้ยแม่งเขาข้อหาม
ตายเลยมาสันมันมา นี่แหละแม่ใหญ่เอ้ยจันโทปนละโสยถาบอนบันเปรียบคือดังพระจันทร์เบนขอเห็นเป็นดวงดังพระจันทร์นอกฟ้าแสงให้มีแสงใสเหลื่อมเตรียมพระจันทร์นอเต็มหน่วยมาดีโชละโสยถาอีกด้วยให้คือแก้วหน่วยมาดีแม่นสิอยู่โลกนี้ให้เงื้องสดใสเด้อพอเด้อรัศมี ใช้ไปให้ผู้คนแลทองนับแต่สัตว์ในห้องเมตานีลูกทำให้น้ำแนมแหลมทองมองแล้วก็ดัง กัน นี่แหละแม่เอ้ยสัพพิติโยวิวัสตุสัพพโลกวินัสตุ สัพพะใบบองนั้นสัพพโลก คังอย่าได้มาล่อวีวินาศสูญเสียเสียงเพียงว่าไปเวนตองหวังจังไรให้ไก่ห่างแม่เอ้ยมาเตประวัติวันตลายโย ให้ทางล่าอย่าได้มาอยู่กลางไก่เหนือเจ้าพายนี้สุขีสุขีที่ข้าอยู่โกบาวาบุนีให้มีอายุยืนนานตลอดกาลอสงไขยต่อไปอย่าตายได้เป็นดังสัตว์ป่าไปพระโคดมเจ้าตาสัง อาภิวัฒนสีลิสนิจังพุทธปจายโนนอพุทโธเจ้าสอนไว้ให้พ้นใจตั้งหลายนี้ให้โปคุ้มเนาที พี่น้องปูมาฟังลำเอิง คุณแม่บุญหลายนาแถมพลอยซึ่งเป็นเจ้าภาพร่วมวันนี้ แล้วก็เจตาด้วยนะคะพี่น้องชาวบ้านหลาดนาเพียงสุขุสุคนนั่นเด้แม่คอยผู้สวยๆนั่นน่ะมาแจกทิพเจ้าก็เห็นจี แม่ผู้ที่มีแต่ให้
แม่จ๋าลามาแล้วพวกมาไล่แม่หลาย
ไปเป้าไปผู้อื่นจะไม่ได้ล่ำ สาธุเด้อให้มีอายุวันนางให้สุขังบาลังขอ จงมีน้องกันนา สถาเจ้า เออ ผู้ แต่งทานเอ้ยสถาเจ้า ผู้แต่งทานหวานเติงเลิงโอ้ย น้อย นาง ปรบมือสวดๆเป็นเกียรติแก่เจ้าภาพคุณพี่สมชายของสามจุ่มคุณแม่บุญหลายนาเทียมพลอยเสียพิธีแล้วก็เจตาด้วยแล้วก็ผู้อยู่เบื้องหลังอีกหลายๆท่านที่บริเอ่ยนามนะคะน้องนะคะครูแพทย์แน่นะคะน้องอายด้วยตลอดทั้งครอบครัวขอให้มีความสุขความเจริญมากผัวเขาค่ะ